สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิภาดาขันเงินค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านหนองนกเขียนประชาอุปถัมภ์ค่ะ วันนี้หนูร้องเพลงเคียวเกี่ยวใจ ของ พี่เอิญเดอะสตาร์ค่ะ คาดหวังค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซ้อมเกือบเดือนค่ะ ชอบค่ะ หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้าแต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะ เฮมันปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้ารอ ข้าวรวงชูช่อ เหมือนรอ ลมหลวง ฝากใจ ไว้กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยห่วง น้องนั้นไร้คู่ควงลมหนาวพัดรวงเหมือนรวงที่ รอเขียว ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาวท้องหน้า ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียว เหมือนเขียวคอยเกี่ยวใจ ก็ขอกำลังใจเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะหนูจะเอาเหรียญทองมาฝากพี่น้องชาวขอนแก่นให้ได้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอนแก่นเขตห้าค่ะ